ซุปเปอร์เล็กเคลื่อนไหวแล้วหลังฟาดสายตากับ haggerty บนเวที ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยก 24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 ครับ คู่มวยหยุดโลกที่แฟนๆรอคอยโจนาธาน haggerty จะป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ยอดนักชกชาวไทยในศึก ONE 168 โดยไฟนี้ถือเป็นไฟที่สำคัญสำหรับซุปเปอร์เล็กเป็นอย่างมากเพราะถ้าหากเขาเอาชนะได้นอกจากจะกำลาบ haggerty ได้แล้วเขายังจะกลายเป็นแชมป์โลก 2 กติกาอีกด้วย หลังจากที่ทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันบนเวทีสิ่งที่แฟนๆมวยพูดตรงกันเรียกได้ว่าเห็นได้ชัดเลยก็คือขนาดของตัวความหนาความใหญ่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเราเป็นรองเขาอย่างมากนะครับแฟนมวยทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ก็ต่างพากันเป็นห่วงในจุดนี้กลัวว่าจะสู้แรงปะทะไม่ได้บ้างทางซุปเปอร์เล็กจึงโพสต์รูปพร้อมข้อความแบบนี้ออกมานะฮะเล็กใหญ่ไม่สำคัญใจเท่านั้นการันตีขออภัยที่ก้าวร้าว ก็ถือเป็นการเรียกศรัทธาจากแฟนมวยได้อย่างมากเลยนะครับยังไงเราก็มีเวลาเตรียมตัวอีกสักพักหนึ่งก็หวังว่าซุปเปอร์เล็กแกจะพร้อม 100% ในวันชกจริงนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ